สามารถที่จะพูดได้ว่าคุณอนุทินเนี่ยยังมือสมัครเล่นอยู่
นายกประกาศถึงขั้นบอกบอกว่าเส้นทางสันติภาพเนี่ยจบลงแล้วค่ะ
เป็นคำพูดที่เลวร้ายนายกรัฐมนตรีไม่มีหน้าที่ไปท้าตีท้าต่อยแล้วก็ทำลายสันติภาพคนที่เป็นผู้นำประเทศจะต้องแก้ปัญหาไม่ใช่เพิ่มปัญหา ถ้าเผื่อผมเป็นคุณอนุทินผมก็ต้องยกหูโทรศัพท์ขึ้นคุยกับคุณมาเนตกับระเบิดทั้งหมดเลยฝ่ายกัมพูชาโดยตลอดมาเป็นผู้มาแอบฝังไว้ทำลายกับระเบิดให้เสร็จภายในสามเดือน ไม่ว่าจะเลือกเหตุการณ์ที่ไหนในโลกในที่สุดแล้วมันก็ต้องกลับสู่โต๊ะเจรจา ตระกูลฮุนเขาเป็นผู้นำประเทศ สี่สิบ ปีมานี่ที่เลวร้ายที่สุดแล้วก็โหดเหี้ยมที่สุดคนหนึ่งของโลกเขาก็หาเรื่องกับไทยเพื่อไม่ให้ประชาชนชาวกัมพูชาลุกฮือ
หลังจากที่ทางรัฐบาลไทยเนี่ยประกาศแล้วว่าระงับหรือยุตินะคะในเรื่องของข้อตกลงสันติภาพเนี่ยหลังจากนี้ประเทศไทยควรทำอะไรยังไงบ้างคะ
ถ้าเผื่อผมเป็นคุณอนุทินผมก็ต้องยกหูโทรศัพท์ขึ้นคุยกับสมเด็จฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาเพราะว่าทั้งสองเป็นคนที่ไปลงนามกันที่กัวลาลัมเปอร์คราวนี้เมื่อไม่ได้มีการปฏิบัติตามไอ้ joint statement หรือว่ามีการละเมิดก็จะต้องมีช่องทางในการที่จะต้องปรึกษาหารือกันต่อไปในฐานะผู้นำประเทศ
อืม
เพราะฉะนั้นก็ต้องพูดคุยกัน
อืม
นะเพราะว่าการจะ ระงับการใช้ joint statement นั้น มิได้มีกฎเกณฑ์ห้ามปรามไม่ให้สองนายกรัฐมนตรี พูดคุย แล้วก็หาอะไรฮะแสวงหาจุดร่วมเพื่อจะให้ความสัมพันธ์มันคืบหน้ากันต่อไป
อืม
และเพื่อจะได้ฟื้นฟู การบังคับใช้ joint statement ด้วยครับ
อืม มันต้องทำคู่ขนานไปไหมคะในเรื่องของมาตรการในส่วนของกองทัพกับเรื่องของมาตรการทางการทูต
ผมไม่แยกอะฮะจะเป็นเรื่องของกองทัพหรือจะเป็นเรื่องของการทูตมันต้องเป็นเรื่องเดียวกัน
อืม
โดยมีตัวนายกรัฐมนตรีเป็นผู้นำพาไปแยกแยะไม่ได้ครับเพราะว่าได้ตัดสินใจแล้วว่าจะระงับ joint statement มันก็มีคำถามนะฮะว่าแล้วแล้วจะทำยังไงกันต่อไปผมก็เสนอแนะว่านายกรัฐมนตรีอนุทินกับนายกรัฐมนตรีสมเด็จฮุนมาเน็ตก็จะพูดกันใช่ไหมฮะแล้วก็จะพูดกันก็ต้องเป็นภาพรวมที่เรียกว่า
ค่ะ
comprehensive จะกลับไปสู่ joint statement และให้มีการปฏิบัติไหมในสี่เรื่องเรื่องหลักด้วยกันโดยเฉพาะใช่ไหมฮะ
อืม ค่ะ
การที่ทางฝ่ายกัมพูชามีพันธกรณีที่จะต้องทำลายล้างกับระเบิดทั้งหมดเลยเพราะจะเป็นของเก่าของใหม่ฝ่ายกัมพูชาโดยตลอดมาเป็นผู้มาแอบฝังไว้เขาต้อง แสดงความจริงใจจริงจังว่า อยากจะให้ความสัมพันธ์มันดีมันก็ต้องเริ่มต้นที่ตัวที่เป็นปัญหามากที่สุดก็คือจำนวนของกับระเบิดตลอดแนวชายแดนไทยกัมพูชาทั้งทางฝากกัมพูชาแล้วก็ทางฝากไทยด้วยเพราะว่าเขาได้แอบเข้ามาฝังไว้
การตอบโต้โดยการใช้กำลังล่ะคะ เราสามารถดำเนินการได้ไหมคะ
คืออย่างนี้ฮะไอ้นั่นเป็นการข้าม ไปไกลมาก
อืม
ก็ทำไมนายกรัฐมนตรีทั้งสองคนไม่พูดกันล่ะ
อืม
ก็พูดโทรศัพท์กันได้มีฮอตไลน์ได้สองก็นัดพบกันที่ปอยเป็ดหรือเจ้าที่พัตบองก็ได้หรือเจ้าที่สระแก้ว หรือจะบินกลับไปขอไปพบกันที่กัวลาลัมเปอร์ก็ได้เป็นเวทีกลาง
อืม
มันขึ้นอยู่ว่านายกรัฐมนตรีทั้งสอง จะให้ความสัมพันธ์มันค้างคา มีความเป็นอริ หรือจะก้าวข้ามสิ่งนี้ไป เพื่อให้ความสัมพันธ์กลับสู่ปกติเพื่อความผาสุกของทั้งชาวไทยและชาวกัมพูชา
อืม
ซึ่งไม่รู้อีโหนยเนแล้วต้องมารับเคราะห์กรรมกันมาก็ต้องหลายอาทิตย์แล้วครับ
อืม อืม แต่พอมันมีกรณีที่ทหารขาขาดเนี่ย มันอาจจะทำให้คนไทยจำนวนไม่น้อยเลยค่ะท่านคะ ที่รู้สึกว่า เฮ้ย เราจะเหมือนกับว่าพอคนไทย ทหารไทยขาขาด สุดท้ายกลับเข้าสู่โต๊ะเจรจาแล้วเราก็สูญเสียไม่รู้จบ จะปล่อยแบบนี้หรืออะไรทำนองแบบนี้
ต้องขอย้ำกันนะครับว่าผมต้องยื่นคำขาดต่อฝ่ายกัมพูชาสมมติผมเป็นคุณอนุทินว่าจะต้องมาขุด
อืม ค่ะ
และทำลายกับระเบิดให้เสร็จภายในผมให้เวลาสมมุติว่าสามเดือน
อืม
ก็เป็นสิ่งที่เป็นเงื่อนไขที่คุณอนุทินสามารถต่อยื่นต่อสมเด็จฮุนมาเน็ตได้โดยตรงนะฮะและถ้าเผื่อเขาไม่ทำตามนั้นเขาลังลงลังเลเราก็ปรับท่าทีใหม่จะทำลายล้างกองกำลังของเขาหรือเราจะขอความร่วมมือจากประชาคมโลกจากสหประชาชาติจากอะไรฮะสันธิสัญญาออตตาวา ให้ส่งบุคลากรมาห้าร้อยคน เพื่อมาช่วยกันทำลายล้างกับระเบิดทั้งหมดมันก็มีเส้นทางอีกตั้งหลายเส้นทาง
อืม
ที่จะแก้ประเด็นปัญหาได้แต่ว่าอย่าใช้อารมณ์ อย่าตัดสินใจด้วยกระแสอะไรแบบนี้มีอะไรก็ค่อยๆอธิบาย กับประชาชนให้เขาได้เข้าใจว่าอะไรเป็นอะไรให้ต่างๆนานาเหล่านี้มันเป็นฝีมือ
อืม
ของนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกลาโหมและรัฐมนตรีต่างประเทศสามคนครับคิดให้ดี
อืม
ทบทวนอะไรพวกนี้ใช้เหตุใช้ผล มีภาวะ นะฮะวุฒิภาวะอะไรต่างๆเหล่านี้ด้วย
อืม
อย่าเล่นการเมืองตามกระแสอย่าเล่นการตามเมืองการเมืองตามอารมณ์ไม่ไม่ใช่ฮะแล้วปวงชนชาวไทยเฉลียวฉลาดพอที่จะรับฟังเหตุและผลได้และก็ขั้นตอน
แต่ตอนนี้ล่าสุดคือนายกประกาศถึงขั้นบอก บอกว่าเส้นทางสันติภาพเนี่ยจบลงแล้วค่ะ
เป็นคำพูดที่เลวร้ายไม่สมเหตุสมผลของผู้นำที่เป็นรัฐบุรุษเป็นผู้นำรัฐบาลตำแหน่งนายกรัฐมนตรีมีหน้าที่ที่จะเสริมสร้างความผาสุกของประชาชนแล้วก็เสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีกับประเทศเพื่อนบ้านแล้วจะมาตัดขาดตัดท้อกันอะไรแบบนี้พูดด้วยอารมณ์เนี่ยใช้ไม่ได้ผมขอคัดค้านเป็นอย่างยิ่งขอให้คุณอนุทิน
อืม
กลับคำกลับตัวแล้วก็ปฏิบัติให้มันด้วยสมเหตุสมผลครับ
คือหมายถึงท่านมองว่าตอนนี้นายกรัฐมนตรีอาจจะอาศัยกระแสเพื่อประโยชน์หรือคะแนนนิยมทางการเมืองมากเกินไปจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้น
ไม่ไม่ไม่ผมผมนั่นก็เป็นเรื่องของดาวความแต่ว่าการที่จะบอกว่าไม่เอาสันติภาพกับกัมพูชาแล้วผมคิดว่าคุณอนุทินจะต้องลาออกจากตำแหน่งทันทีครับ
อืม ทำไมท่านถึงคิดอย่างนั้นนะคะ
ก็เพราะว่านายกรัฐมนตรีจะต้องเป็นคนที่ส่งเสริมสันติภาพและการอยู่ดีกินดีของประชาชนและก็ความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างไทยกับกัมพูชานายกรัฐมนตรีไม่มีหน้าที่ไปท้าตีท้าต่อยแล้วก็ทำลายสันติภาพหรือทำให้เหตุการณ์มันเลวร้ายลงนั่นไม่ใช่ภาวะของผู้นำนั่นไม่ใช่ผู้นำในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีผมไม่ต้องการมีหัวหน้ารัฐบาลหัวหน้าประเทศไทยที่ท้าตีท้าต่อยแล้วก็ใช้แต่อารมณ์แล้วก็พูดโดยที่ไม่ได้คิดไม่ได้ไตร่ตรองไม่ได้ปรึกษาหารืออย่างกว้างขวางแล้วก็เรื่องนี้เนี่ยนายกรัฐมนตรีก็ต้องไป
อืม อืม อืม
แถลงต่อรัฐสภาเพราะเรายังอยู่ในบริบทสังคมประชาธิปไตย
อืม
แล้วเรื่องเกี่ยวกับอธิปไตยบูรณภาพเหนือดินแดนเรื่องกับสันติภาพเรื่องสงครามเนี่ยนายกรัฐมนตรีจะไม่กราบเรียนรายงานให้กับผู้แทนราษฎรผู้แทนของปวงชนชาวไทยที่รัฐสภาไม่ได้ คุณอนุทินอย่าลืมว่ามาอย่างไร
อืม
และคุณอนุทินไม่ใช่เผด็จการนะครับอันนี้อย่าลืมมีรัฐสภา
ทีนี้การจัดการกับกัมพูชาเนี่ย คือนอกเหนือจากการเจรจา มันควรจะต้องทำอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะท่านคะ เพราะว่าเราจะเห็นตลอดเลย
ไม่ไม่ใช่เป็นเรื่องของการจัดการครับเพราะว่าเขาใช้คำว่าการจัดการเป็นคำถามที่จะไม่ถูก
ค่ะ อ่า
แล้วจะแก้ไขประเด็นปัญหาความสัมพันธ์ของไทยกับกัมพูชาอย่างไร
อืม
มันก็ต้องคิดอย่างรอบคอบ ใช่ไหมฮะทุกประเทศมันก็มีประเด็นปัญหา มันก็ต้องคิดให้รอบคอบว่าจะแก้กันยังไงตอนนี้มันก็มีเรื่องระหว่างปากีสถานกับอินเดียปากีสถานกับ อัฟกานิสถานอินเดียกับ กับจีน
อืม
เขาก็มีการประท้วงปะทะกันน่ะ
ค่ะ
แต่เขาก็มีการเจรจาหารือ
อืม
ใช่ไหมครับเราอยากท้าตีท้าต่อยเราอยากจะอยู่ในสภาวะสงครามหรือครับ
อืม
เศรษฐกิจเราก็ตกต่ำ ท่องเที่ยวเราก็แย่อะไรพวกนี้มันต้องคิดให้รอบคอบฮะ
อืม
นะฮะนายกรัฐมนตรีบอกฉันจะไปสงครามขณะที่ประเทศ อยู่ในสภาพของการถดถอยมาเป็นเวลา สิบยี่สิบ ปีแล้วคิดให้ดีคุณอนุทินอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญ
คือในขณะที่ทางกัมพูชาเองเนี่ยก็เหมือนกับยังไม่ได้ลดท่าทีของตัวเองลงเนี่ยค่ะ
ก็ทำไมคุณอนุทินไม่พูดกับคุณมาเน็ตแล้วครับ
อืม
ทำไมไม่พูดกันแล้วก็เป็นนายกรัฐมนตรีอ่ะรัฐมนตรีต่างประเทศก็มีสถานทูตเราก็ยังมีอยู่ที่พนมเปญเขาก็ยังมีสถานทูตอยู่ที่กรุงเทพและทั้งสองประเทศก็มีเอกอัครทูตผู้แทนถาวรนั่งอยู่ที่สหประชาชาติที่นครนิวยอร์ก
อืม อืม
นะฮะแล้วทั้งสองประเทศก็มีผู้แทนประจำสำนักเลขาธิการอาเซียนอยู่ที่กรุงจาการ์ตา เพราะฉะนั้นเรามีช่องทางที่จะพูดจากันมากมาย
ค่ะ
แล้วทำไมไม่ใช้ช่องทางเหล่านี้คนที่เป็นผู้นำประเทศจะต้องแก้ปัญหาไม่ใช่เพิ่มปัญหา
ตอนนี้มาเลเซียเองก็เหมือนกับว่าอยากจะฟื้นการเจรจากลับขึ้นมาอีกรอบมองบทบาท
อันนั้นก็เป็นเขาเขาผมคิดว่าเขาก็เพราะว่าตอนนี้เนี่ยคนที่จะมาเป็นประเทศที่จะเป็นประธานอาเซียนต่อไปจะเป็นฟิลิปปินส์ฮะมันอยู่ในช่วงของการถ่ายโอนกันอยู่
ค่ะ อืม
ผมคิดว่าภาระรับผิดชอบของนายกรัฐมนตรีของมาเลเซียในฐานะประธานอาเซียนใกล้จะสิ้นสุดลงแล้ว
อืม
มันคงจะต้องต้องย้ายเวทีไปอยู่ที่กรุงมะนิลาเพราะว่าฟิลิปปินส์จะเป็นประธาน อาเซียน
อืม
ต่อไปอาจจะต้องพูดกับทั้งอันวาอาจจะต้องพูดกับทั้งมาโกสไม่ได้มีประเด็นปัญหาอะไรใช่ไหมฮะแต่ทำไมล่ะเราถึงไม่พูดกันโดยตรงทำไมต้องไปบอกคุณพ่อทรัมป์ทำไมต้องไปกวนคุณอาอันวาอิบราฮิมก็เราก็ยกหูโทรศัพท์ขึ้นพูดกันได้ก็รู้จักกันแล้วนี่ฮะแล้วทั้งสองคนเป็นคนที่ลงนามใน Joint Statement เมื่อมีปัญหาของการไม่ได้ปฏิบัติหรือมีการละเมิดก็ต้องคุยกันนายกรัฐมนตรีเป็นภาระหน้าที่ ด้วยสติปัญญาด้วยความสุขุมคัมภีร์พาดแล้วอย่ามาเล่นกระแสอย่ามาเล่นอารมณ์
อืม
แล้วอย่ามาตัดสินใจด้วยตัวเอง เรามีรัฐสภาเรามีคณะรัฐบาล
ท่านคิดว่าข้อพิพาทชายแดนที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะสามารถ เอ่อ ยุติการเป็นภัยคุกคามนะของทางกัมพูชากับ กับไทยเนี่ยได้ด้วยการคุยกันระหว่างคุณอนุทินกับฮุนมาเน็ตไหม
แน่นอนสิฮะเพราะว่าเพราะว่าการสงครามมันไม่ได้นำไปสู่การยุติปัญหาในที่สุดแล้วมันก็ต้องกลับสู่โต๊ะเจรจาไม่ว่าจะเรื่องเหตุการณ์ที่ไหนในโลกมันก็ต้องกลับสู่โต๊ะเจรจาคุณไปย้อนดูประวัติศาสตร์สิ
ค่ะ
ตอนนี้สหรัฐอเมริกากับจีนเป็นคู่อริอันดับหนึ่งของโลกเขาก็ยังพูดคุยกันเมื่อมีปัญหาคนที่เป็นนายกรัฐมนตรีก็ต้องแก้ปัญหานั่นก็คือภาระหน้าที่ของคนที่เป็นผู้นำประเทศไม่ได้ให้มาพูดสวยงามพูดโดยอารมณ์ต้องแก้ปัญหาของบ้านเมืองและต้องพยายามที่จะเสริมสร้างความสัมพันธ์กับประเทศเพื่อนบ้านจะเป็นลาวจะเป็นมาเลเซียจะเป็นพม่าจะเป็นกัมพูชาหรือเลยไปหน่อยจะเป็นเวียดนามเป็นบังกลาเทศเป็นจีนอะไรพวกนี้มันก็เป็นภาระหน้าที่ ที่จะต้องเสริมสร้างการอยู่ร่วมกันโดยสันติเพื่อความมั่งมีสีสุขด้วยกันการสงครามก็มีแต่ความเสียหาย แล้วเราต้องคำนึงถึงพี่น้องชาวไทยที่อุบล
อืม
ราชธานีบุรีรัมย์สุรินทร์ สระแก้ว ตราดจันทบุรีทุกคนได้รับผลกระทบหมด แล้วคุณอนุทินไม่ได้คิดถึงหัวอกของเด็กนักเรียนโรงพยาบาลหมู่บ้าน แม้กระทั่งร้านค้าเช่นเซเว่นอีเลฟเว่นติดชายแดนเหรอครับทุกคนเป็นเดือดร้อนกันไปหมดอะ แล้วยังจะดันทุรังหาเรื่องหาราวกันต่อไปโดยที่ไม่ เจรจายุติปัญหาด้วยสันติวิธี
ท่านคิดว่ากัมพูชาเองเนี่ยก็ควรที่จะมีท่าทีอะไรที่มันส่งเสริม
ก็ก็เหมือนกันนะฮะก็ถ้าเผื่อว่าฮุนมาเนตกับคุณพ่อของเขาฮุนเซนยังบ้าๆบอๆอยู่เขาก็จะต้องทบทวนเพราะว่าเขาก็เสียหายเหมือนกันเขาเป็นประเทศที่ยากจนกว่าเรามากไม่งั้นเขาจะไม่ส่งคนเป็นล้านๆคนมาหางานทำที่ประเทศไทยหรือที่มาเลเซียเขาก็มีความทุกข์กันอยู่ในสังคมตอนนี้เขาเป็นผู้นำเขาก็ต้องคิดถึงชาวกัมพูชายี่สิบกว่าล้านคนและตอนนี้กัมพูชาก็มีสภาพเหมือนเป็นเมืองบ่อน
ค่ะ อืม อืม
ผู้ร้าย
อืม
เมืองกุ้ยอ่ะพูดซะอย่างนี้จะเป็นคาสิโนจะเป็น
ค่ะ
scam center ที่พวกเรารู้กันดีอยู่
อืม
จนกระทั่งรัฐบาลสหรัฐโดยเฉพาะรัฐบาลเกาหลีใต้ต้องส่งรัฐมนตรีมาบริหารราชการที่ประเทศกัมพูชาเขาหนักหน่วงถึงขนาดนั้นแล้วเขายังจะหาเรื่องหาราวหรือเขาให้ประเด็นปัญหากับไทยยืดเยื้อต่อไปเลยเขาเปิดศึกรอบด้านเขาไม่อยู่ในฐานะที่จะมาทำอะไรที่เป็นอันตรายต่อประเทศไทยและถ้าเปิดฮุนตระกูลฮุนเขารักประเทศชาติเขาก็ต้องยุติประเด็นปัญหากับประเทศไทยเป็นอันดับแรกเราก็ต้องบอกเขาว่าเขาต้องทำและเราก็จะต้องเชิญชวนมิตรประเทศองค์การสหประชาชาติเยอะแยะอาซ่งอาเซียนเข้ามาเพื่อช่วยกันบอกกล่าวชี้แนะบีบคั้นให้ตระกูลฮุนกลับมาเป็นมนุษย์เสียทีเพราะที่ผ่านมาเขาใช้แต่อารมณ์เขาไม่ได้ใช้ สติปัญญาเยี่ยงมนุษย์ที่ดี
อืม ท่านคิดว่าอะไรที่ทำให้กัมพูชายังมีการวางทุ่นระเบิดในพื้นที่ของไทยอยู่เขามีเป้าหมายอะไรอะคะ
ก็ไม่มีอะไรฮะ
อืม
เขาก็ มีความมุ่งร้ายต่อประเทศไทยอันที่สองเขาใช้ประเทศไทยเป็นกระสอบทรายเพื่อจะหันเหความอดอยากของชาวกัมพูชาแทนที่ชาวกัมพูชาจะมุ่งไปบอกตระกูลฮุนว่าให้มาช่วยชีวิตเขาเขาก็เบี่ยงเบนสนใจไปเลยบอกหาเรื่องกับประเทศไทยไม่สามารถจะแก้ปัญหาภายในได้เขาก็หาเรื่องกับไทยเพื่อไม่ให้ประชาชนลุกฮือเพราะฉะนั้นเขาใช้ชาวกัมพูชาเป็นเครื่องมือในแง่หนึ่งแล้วก็ใช้ประเทศไทยเป็นเครื่องมือด้วยเขาเป็นผู้นำประเทศสี่สิบปีมานี่ที่เลวร้ายที่สุดแล้วก็โหดเหี้ยมที่สุดคนหนึ่งของโลกอันนี้เราต้องตระหนักดี
อืม ค่ะ อืม อืม
ว่าเราต้องดีลกับผู้นำกัมพูชาในช่วงสี่สิบปีที่ผ่านมาที่มีพฤติกรรมไร้ซึ่งมนุษยธรรมมีความโหดร้ายโหดเหี้ยมมันก็เป็นกรรมของชาวกัมพูชาแล้วมันก็เป็นเคราะห์กรรมของประเทศไทยด้วยที่เราจะต้องมาเผชิญหน้ากับผู้นำประเทศเพื่อนบ้านที่เลวร้ายแต่ว่าเราต้องเข้มแข็งในตัวของเราเองด้วยเหตุด้วยผลด้วยแสนยานุภาพและเราก็ต้องชี้ให้มิตรประเทศทั้งหลายได้เห็นข้อเท็จจริงอันนี้แล้วก็ร่วมกันในการที่จะบีบคั้นและก็คว่ำบาตรสมเด็จฮุนเซนและสมเด็จฮุนมาเน็ต
สุดท้ายเลยท่านคิดว่าปัญหาที่มันยืดเยื้อมาจนถึงขณะนี้เนี่ยมันจะหาบทสรุปได้ ในช่วงเวลาไหนยังไงคะ
ก็เป็นได้ทันทีฮะก็เป็นฝีมืออ่ะ
อืม
ก็เป็นนายกรัฐมนตรีมันก็ต้องแก้ให้ได้โดยเร็วที่สุดดิฮะไม่งั้นจะทำไม่ได้ก็ลาออกไปซะ เอาคนอื่นเข้ามาตอนนี้ก็มีคนที่อยากเป็นรัฐมนตรีตั้งหลายคนก็ให้เขาเข้ามาแสดงฝีมือ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะปล่อยให้เรื่องค้างคาไม่ได้เพราะว่าที่ผ่านมานี่สำหรับผมและคุณอนุทินยังไม่มีความสามารถในเรื่องการบริหารจัดการประเทศอย่างเพียงพอยังถือผมถือว่าเป็นมือสมัครเล่นอยู่ต้องปรับปรุงตัวเองและถ้าเกิดปรับปรุงตัวเองไม่ได้ขออำลาจากเวทีการเมืองไทยไปได้ครับให้เรามีผู้นำใหม่ที่มีความสามารถมากกว่า
สิ่งที่เขาขาดไปคืออะไรคะ
ก็มือสมัครเล่นนะฮะความคิดอ่านที่ไม่ลึกซึ้งหันเห
อืม
นะฮะเสียเวลากับการไปดูงานมากกว่าที่จะนั่งที่โต๊ะทำงานแล้วก็ศึกษาเรื่องราวรับฟังบรีฟฟิ่งจากหน่วยราชการนะครับศึกษาข้อมูลให้แน่ชัดให้รู้อะไรเป็นอะไรแต่ทั้งหมดที่ผ่านมาเนี่ย ผมก็เคยอยู่ในการเมืองมาก่อนผมก็อยู่ในคณะรัฐบาลมาก่อน
อืม
ผมผมสามารถที่จะพูดได้ว่าคุณอนุทินเนี่ยยังมือสมัครเล่นอยู่